สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ กลับมาอีกแล้วเนาะก็ยังอยู่กับในช่วงของใหม่ที่ออกก็คือ ไอ แอล ดี ศูนย์สาม นี่แหละ ก็เลยอย่างที่บอกไปเราจะทำค่อนข้างจะเป็นหลาย deck นะครับ เพื่อแบบเป็นทางเลือก แต่อันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนทำไม่ได้ก็ไม่ทำนะครับนะ โอเค ก็วันนี้ยังเป็นรอยอนอยู่ครับ ครั้งที่แล้วเราทำเป็นอันเฟดให้ดูไปแล้วใช่ไหมที่มีอันเฟดเลย แล้วก็ครั้งอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะกลายเป็นอ่าบัสเตอร์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกลางระหว่างสองอันนั้นเลย ก็คือเอาบัสเตอร์กับอันเฟดมายัดรวมกันไปเลยแค่นั้นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกการจัดการจัดที่ผมถนัดนะอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเริ่มคือวิงกันเบฟนะครับ ก็ เขาเรียกว่าตัวเริ่มแบบ ใช้แม่งทุก deck อ่ะคือจะเล่นบัตเตอร์เบดก็ต้องใช้มันอ่ะนะครับ trigger ก็เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก คีแปดดอสี่ฮิวสี่นะครับ ก็ตามนี้ อืม ก็เหมือนเดิมเลยคือ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแหละนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะใช้ pattern เดิมตลอด อ่า หลายๆคนอาจจะแบบสงสัยว่าเออไปถามว่าพี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสักคีสิบสองอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมก็ต้องบอกว่า ได้แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่ารอยอนสายเนี้ย ที่ทำขึ้นมาคือมันไม่มีขารับเท่าไหร่ คือมันไม่สามารถมา spam board รัวๆได้เหมือนอันไมหรือว่า deck อื่นๆก็เลยแบบ เออ ประมาณใส่ดอไปช่วยจั่วเติมมือหน่อยก็ดีนะ โอเค หมาติดบัตเตอร์ที่เล่นกับบัตเตอร์เบสสองใบ เครนะครับ ขอเป็นเครใหม่ละกันสองใบ แล้วก็ตัว พี จี เป็น พี จี จี นะครับใน แอล ดี นั่นแหละสองใบ แล้วก็สุดท้ายก็คือทิ้งไต้สองใบ แล้วก็ soul blast สองหงาย dam สองสองใบ อันนี้ก็จะเหมือนกับไอคลิปที่แล้วที่เป็นบัสเตอร์เลย ใช้ของใกล้เคียงกันเลยนะ โอเค ต่อมา เกรดสอง บัตเตอร์เบดจัดไปเลยสี่ใบ deck นี้ใช้บัตเตอร์เบดเปลืองชิบหาย อาเบดีเวียสาม จาวลินสาม แล้วก็ริวสามพอนะ จริงๆก็ใครอยากจะลดเวดีเวียไปใส่ริวเพิ่มอีกสักใบก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบหรือจะลดเวดีเวียเพื่อไปใส่ทิ้งไตสักใบก็ได้ แต่ตัว deck มันใส่ค่อนข้างจะ open ในส่วนของตรงนี้ และเราก็ไม่ได้กะจะเล่นต้นเกมอย่างเดียวด้วย เราก็เลยใส่แค่เผื่อว่าเออต้นเกมมันเล่นได้ก็เล่น ถ้ามันเล่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องเล่นแค่นั้นเอง เพราะถ้าเป็น deck เก่าอ่ะมันจะแทบไม่มีทางเลือกในช่วงการเวลาการเล่นแต่ว่าถ้า deck ใหม่มันจะมีตัวเลือกนะครับ เกรดสามง่ายๆครับอันเฟดเอ็กซีฟสี่ใบบัตเตอร์เบดเอ็กซีฟสองใบ ทั้งหมดใส่แค่หกใบเท่านั้น เพราะอะไร เพราะว่ามีวิงกันเบฟวิงกันเบฟ search บัตเตอร์เบดได้นะครับนะแต่อันเฟดมัน search ไม่ได้ ทีเนี้ยก็ไปลุ้นกันว่าเราจะอะไรขึ้นก่อนแค่นั้นเอง อันนี้สำหรับในส่วนของ part ของตัว อ่าเกรดสามแล้วก็ตัว main deck ที่เหลือ stride ใส่ยังไงอ่ะมังกรตัวนี้ไว้ใส่ทั้งนี้ติดทั้งอันเฟดทั้งบัตเตอร์อ่ะเล่นได้แล้วอ่ะอันเฟด เกรดสี่ใส่ไปนะครับสี่ใบ จีการ์ดแล้วแต่ความชอบอ่ะยัดมาประมาณนี้จริงๆใครเปิด แอล ดี ไปสองกล่องใส่นี่ไปสี่ใบก็ได้นะอ่าฟรีเดสสองใบครับอันนี้ไว้ใช้ตอน stride แรกแล้วก็ทิ้งมือได้เดี๋ยวเราจะอธิบายในคลิปอีกทีหนึ่งอันไม่อันนี้เรียกฟรีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสุดท้ายเอามากันล็อกครับตัวที่ไว้เล่นอันเฟดเพราะมีฮาร์ดเป็นอันเฟดอยู่อันนี้เอามากันล็อกเฉยๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ stride มาใช้ text ปุ๊บ unlock ได้ง่ายๆเลยโอเคมาทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการเล่นเนี่ย มันเล่นยังไงนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะพ่วงลิงก์ ในส่วนของ deck ครั้งที่แล้วไว้ให้คือวิธีการเล่นต้นเกมมันเหมือนกันเลยแต่มันจะไปผิดกันแค่ในช่วงของ อ่าในช่วงของกลางเกมกับปลายเกมนิดนึงนะครับนะก็คือเอาง่ายๆตั้งแต่ช่วงที่เรา เล่นเป็นเกรดสามขึ้นไปนั่นแหละนะครับก็ลงมาเหมือนกันก็คือต้นเกมถ้าลงมาปุ๊บไอ้ติด Blaster boost hit ก็หาของที่ต้องการขึ้นมือถ้าขาดเกรดสองก็หาเกรดสองถ้าหาขาดเกรดสามก็หาเกรดสามที่ติด Blaster ขึ้นมือแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับถ้าตอนเกรดสอง ride ไม่ได้ก็ ride เป็นจาวลินตอนเกรดสองก็ได้นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือมันก็ใกล้ๆเดิมถ้าแบบมี หมา อ่ะกับริวอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ combo ได้ตีเอาริว boost ด้วยหมาตี ฮิตเสร็จเอาเข้า soul นะครับเขาได้บ้านหนึ่งเอาเข้า soul ไปเรียก Blaster เกรดสองมาเรียก Blaster Blade มาช่วยตีก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการของมันตัว deck มันจะเป็นแค่นั้นแหละแต่อย่างที่บอกครับคือ deck มันเนี่ยสมมติตีฮิตไปก่อนแล้วกันอ่ะเก็บนิดนึง deck มันอ่ะจะเริ่มที่เกรดสามนี่แหละ ด้วยความมันเป็นอันเฟดเนี่ย ยืนเป็นอันเฟดได้จะดีที่สุดไม่ต้องสนใจในการยืนเป็น Blaster Blade เท่าไหร่ Blaster Blade มันอยู่ rear มันก็ยิงได้ร่างเนี้ยก็เลยแบบง่ายเลยทีเนี้ย มันจะมีปัจจัยเหวี่ยงเวียงอยู่ สองสาม อย่าง ปัจจัยเหวี่ยงเวียงอย่างแรกคือ ถ้าเราเกิดได้ปาจีกาดก่อน stride แรกเราเป็นอันเฟดได้อ่าอันนี้ในกรณีถ้าเราเกิดได้ปาจีกาดก่อน เราก็จะเป็น gen break หนึ่งแล้วใช้อันเฟดเป็น gen break สองอ่ะปุ๊บกลายเป็น gen break สามกันก็คือใช้เทคได้เลย มันก็ถือว่าง่ายนะครับ แล้วก็ อ่า หรือเราสามารถใช้อันใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องให้ฮาร์ดเป็นอันเฟดก็ได้ แต่มันก็ต้องเป็น gen break สองเหมือนกัน ดังนั้นเราเลยใส่ตัวที่สามารถเรียกได้เฉยๆเลยออกมาอย่างฟรีเดสนะครับฟรีเดสใส่จริงๆอ่ะใส่ฟรีเดสคู่กับอะไรก็ได้ แต่เราทะลึ่งดันไปใส่ฟรีเดสไว้สองใบนะครับเพื่อจะเอาฟรีเดสมาใช้สองรอบได้แค่นั้นเองเพราะมันหงายอะไรก็ได้ใช่ไหมเราก็อาจจะไปหงายจีกงจีกาดอะไรทิ้งก็ได้นะครับ วิธีการเล่นอย่างเงี้ยก็คือพอเรา stride มาอ่ะ อ่ะขออภัยเอาไอ้นี่ก็ในกรณีที่เราได้ stride ก่อนก่อนนะ เดี๋ยว stride หลังค่อยว่ากัน อันนี้เราได้ stride ก่อนปุ๊บ เราก็ทิ้งมือแล้ว search แต่ว่าของบนสนามอ่ะถามว่าเราต้องจำเป็นที่จะต้องจะ search อะไรนะครับ เราต้องดูของบนสนามเราเป็นอย่างแรกเลยว่า ของบนสนามเรามีอะไรนะครับอ่า กรณีเนี้ยคือมัน search เกรดสองได้สองใบนี้ แต่ว่าเราจำเป็นต้องมีหนึ่งใบในเนี้ยอยู่บนมือแน่ๆแหละนะครับ มีหนึ่งใบนี้อยู่บนมือ ข้อสองคือมี dam เล่นทั้งสอง dam ก็ได้นะครับ มี dam เล่นทั้งสองสาม dam ก็ได้ ข้อสามมีการ์ดบนมือประมาณสามใบไว้ทิ้ง แล้วก็ไว้เข้า soul อ่ะสมมุติว่าแอตโตมี Blaster Blade แล้วกันอยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับฮาร์ดเป็นอันเฟดอยู่แล้วนี่ใช่ไหมไม่ต้องกลัวติดชื่ออยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะ search จาวลินกันนะครับ บนมือเราต้องมีการ์ดสักประมาณสามใบนะครับนะเพื่อจะเอาเข้า soul สองแล้วทิ้งมือเรียกฟรีเดสหนึ่งจากจาก skill ฟรีเดสหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเป็นตัว boost แต่ช่วงต้นเกมมันไม่ได้ยากอ่า deck นี้มันจะเร็วตรงที่บอกว่ามันช่วงต้นเกม stride แรกมันจะทำได้เลยนี่แหละนะครับอ่ะใช้ skill ก่อนฟรีเดสนะครับทิ้งมือหนึ่งหงายก็หงายตัวมันเองออกไปนั่นแหละ แล้วก็อ่า call พอ call จาวลินมาจาวลินฮาร์ดเป็นอ่าอัลเฟดปุ๊บเอามือเสียบเข้า soul สองนะครับแล้วก็ไป search ออกมาสองตัว กรณีแรกถ้าเรามี dam เลย dam หงายๆเลยก็ไป search ออกมาเอามาสองตัวก็ได้มา boost อย่างนี้ก็ได้ แต่กรณีที่สองถ้าเกิดว่าเรามีหมาอยู่แล้วอันนึงแต่เราอยากได้แบบ เรามีสักสามอ่าสักสอง dam แต่ว่ามันคว่ำไปอย่างเงี้ยนะครับสอง dam เลย เราก็ไป search อ่าหมาตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งก็ได้มา boost ให้ Blaster Blade นะครับแล้วอันอันนี้ก็ soul blast สองไปแล้วก็หงาย dam คือมันเสียบ soul สองก็ถอด soul ทิ้งสองแล้วก็หงายแล้วก็ลงหมาชมพูไป แค่นั้นเองนะครับนะข้างล่างสะท้อนนิดนึงนะครับนะโอเค พอเราลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะเข้า pattern เดิมแล้ว แต่ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องไปใช้ตอน stride สองไงเราใช้ตอน stride หนึ่งได้เลย เพราะว่าฮาร์ดมันติดอันเฟสนะครับแค่นั้นเองเราก็สามารถปูบอร์ดใช้ตอน stride หนึ่งได้เลย ง่ายๆ อันนี้วิธีวิธีการมัน easy มากๆนะครับอ่ะทีนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ stride ก่อนนะครับ เราต้อง stride ทีหลังแต่เราเกิดว่าได้ปาจีกาดก่อน อันนี้ในกรณีที่ stride เนี่ยคือเรายังไม่ได้เปิด gen break เลยอะฟรีเดสมันช่วยได้ ถึงจะ stride ก่อน stride หลังก็ตามแต่ว่าเราไม่เปิด gen break อะฟรีเดสมันช่วยได้มันแค่เอามา search แค่นั้นเอง แต่ถ้ากรณีที่เราได้ stride หลังเนี้ยเราก็จำเป็นที่จะต้องดูสภาพสนามก่อนนะครับนะเนื่องจากว่าตัว deck มัน search ไม่ได้เลยทำให้ถ้าเราจะเล่น combo เมื่อกี้ได้ เราต้องมีทั้งจาวลิน ทั้ง Blaster Blade นะครับไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามอยู่บนมือ แต่ถ้าสมมติว่าสมมติว่าปาจิกาดไปก่อนอย่างเงี้ยเราไปเรียกตัวอันเฟดที่เป็นตัวของมันออกมาได้เลยนะครับ พอลงปุ๊บ เราก็ใช้เทคนิคเดิมเลยนะครับ ลง Blaster Blade ลงจาวลิน เอามือเสียบ soul สอง search ตัวที่ต้องการออกมาเหมือนกัน แค่นั้นเอง อ่ะจะวางไว้อย่างนี้เหมือนเดิมก็ได้ อ่านี่ลงจากมืออะไรก็ว่าไป soul blast อ่า จริงๆอ่ะก่อนจะลงจาวลินทั้งหมดเลยอ่ะเราสามารถกด text ก่อนก็ได้นะครับ counter blast หนึ่งสมมุติว่า dam เรามันคว่ำหนึ่งหงายหนึ่งมีสอง dam เราก็ใช้ text counter blast หนึ่งหงายตัวของ Blaster Blade แล้วก็ชี้พลังให้ Blaster Blade ไปสามพันก่อนเลยก็ได้ เพื่อจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการใช้ dam นะครับ แล้วทีนี้ลงจาวลินปุ๊บเอามือเสียบ soul เข้า soul สองใบเอ้บางอย่างจะบอกก่อนนะ เราทำให้ดูไม่หมดเราอธิบายอยู่ก็ฟังในอธิบาย เห็นเน็กเตดถามเอ้เห็นกูวี่ถามเหลือเกินว่าทำไหมก็เราบอกไปแล้วว่ามันต้องทำแต่ก็ไม่ฟังกันเท่าไหร่นะครับนะ โอเค ทีนี้เราก็อาจจะลงอ่าลงอันนี้ปุ๊บอาจจะมา search search อะไรก็ได้นะครับ จริงๆสามตัวนี้มันเป็นไฮบริดหมดนะครับนะแต่ว่าในขออนุญาตบอกว่าบนมืออีกใบแล้วกันแล้วก็ลงมา แล้วก็ soul blast ออกนะครับนะเครื่องหงาย dam คืนเราได้ dam คืนมาสอง dam กันนั่นเอง ทีเนี้ยหนึ่งข้อดีของไอเกมเนี้ยหนึ่งเลย ถ้าเราได้ปาจิกาดก่อนอย่างที่บอกไปนะครับ มันจะได้อ่า ได้ได้เลยอ่าอย่าลืมทิ้งมือหนึ่งนะนะครับวิธีนี้อย่าลืมทิ้งมืออีกหนึ่งนะ แล้วก็ทีเนี้ย ข้อดีของมันคือมันเล่นได้เร็ว hard มันเป็นใครก็ได้นะครับ แล้วก็ hard ยืนเป็นอันเฟดด้วยง่ายเลย ไม่ว่าจะจริงๆ stride สองเนี่ย ถ้าไม่สนใจที่จะเอาบัตเตอร์เบดมานั่งได้อย่างเงี้ย เราไป stride เป็นอันใหม่ก็ได้ แล้วก็ไปดึงตัวอื่นออกมา คือเอาง่ายๆถ้า เกิดมีจาวาลินกับบัตเตอร์เบดเนี่ยวิธีนี้เล่นได้เลยบนมือ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีตัวใดตัวหนึ่งแล้วเราต้องการเล่นอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นการ stride ครั้งที่สองก็ให้เปลี่ยนไปเล่นอันใหม่ แต่ว่าถามว่ามันจะได้ได้ไหมมันไม่ได้ได้แต่มันได้ห้าพันก็ได้อ่า มันได้ห้าพันก็ได้สามพันแถวหน้าหมด แล้วก็พอมาสามพันแถวหน้าหมดอย่างเงี้ยไอ้บัตเตอร์เบดมันตีอ่ะมันไม่ต้องได้มันก็แรงแล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ อ่าเรามีตัวเล่นครบอย่างเงี้ย ก็ให้ stride เป็นตัวนี้เพื่อเอา เทค twin drive ให้มันก็ได้นะครับนะ อย่างที่บอกคือถ้ามันไม่มีตัวเล่นจริงๆ ให้ตอน stride สองแบบปาจิกาไปก่อนใน turn นั้นอย่างเงี้ย ให้เป็นอันใหม่ก็ได้อ่ะทีนี้วิธีการเล่นก็เหมือนเดิม เอาจาวลินตีก่อน เอา van ตีไป ได้ทีก็โยนอัดให้บัตเตอร์เบดหมด บัตเตอร์เบดตีแล้วก็ไล่ลุกทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งนะครับนะ แล้วก็อ่ามีคนถามมาเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าคลิปที่แล้วบอกไปยังบอกว่า พี่ถ้าสมมุติว่าพี่เอาตัวเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ตีอ่ะสมมติตีเอาจาวลินตีเอานี่ตีตีเงี้ยมันก็ไม่ได้ได้เช็คดิพี่ไปอ่านดีๆครับ มันบอกว่าตีครั้งแรกของบัตเตอร์เบดครับนะแล้วก็ counter blast หนึ่งเก็บลุกมาตีครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้ได้แล้วนะครับแค่นั้นเอง นะง่ายๆ อย่าเข้าใจผิด อันนั้นมันนุบะทำอามูราคุโมะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ หลายๆคนบอกว่าเนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ยปลากิฟฟินมาก็ตายหมดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะกลัวกิฟฟินแล้วก็คางเงโร่มีแค่รอยอนกับคางเงโร่อ่าแวนการ์ดมีแค่รอยอนกับคางเงโร่ก็เราอย่าไปเล่นรอยอนมันเลยครับนะ clan ปูบอร์ดโดนเผาทิ้งมันเสียเปรียบทุก clan แหละ มันถึงเจอกิฟฟินจริง มันก็ต้องมีวิธีการ ทำให้เขาใช้ของไปให้หมดก่อน แล้วก็เราก็ต้องเล่นได้เหมือนกันนะครับนะ คือยังไงก็มันอยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนในการเล่น ไม่ใช่ว่าเนี่ยเจออย่างเงี้ยโอ้โหตีแรงแค่ไหนก็ตาย เอ้าถ้าจะคิดอย่างนั้น clan อื่นมันต้องมีครับเกตเนจงเกตเนเจอร์ก็ชิบหายหมดแล้วนะ โอเค ทีนี้ ตัว deck เนี่ย อะไรล่ะที่มันขาดไปสำหรับตัว deck นี้ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันคงไม่มีพลังเวอร์วังอลังการมานั่งตีที่เป็นพาโลมิเนสสองข้าง ช่วยกันไล่ตีในแบบช่วงปลายเกมและ ข้อเสียหลักๆของมันของ deck นี้เลยคือ ถ้า มันหวังพึ่ง Blaster Blade สูงมากๆ ถ้า Blaster Blade หมดเป็นเรื่องแต่อย่างน้อยๆ Exceed มัน Legion อันเฟด Exceed มัน Legion ได้ มันก็พอจะเก็บ Blaster Blade เข้าไปแล้วก็ วนกลับมาใช้ได้ แต่อย่างที่บอกคือทั้ง deck มันพึ่งแต่ Blaster Blade จริงๆ deck นี้มันเป็น deck ที่ถ้าจัดแบบนี้เลยมันจะเป็น deck ที่พึ่ง Blaster Blade แต่ถ้าแบบคลิปที่แล้วที่เป็น Blaster อย่างเงี้ยเราใส่พาโลมิเนสเข้าไปพาโลมิเนสเนี่ยมันก็ได้ไม่ได้หวังพึ่ง Blaster Blade หรอกมันหวังพึ่งเกรดสามเยอะ เราไปวางเกรดสามแล้วนั่งปั๊มพลังให้มันอ่ะมันก็ได้แต่สำหรับ deck เนี้ยต้องบอกก่อนว่าการที่จะอ่ามานั่งปั๊มพลังสูงๆเหมือนพาโลมิเนสเนี่ยทำได้ยากพอสมควร ถึงจะมีเคกับเบอร์ดิเวียไว้ในช่วยการปั๊มพลังก็จริงแต่ว่าด้วยสภาพ setup ของบอร์ดอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันก็ต้อง setup เป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันกินพื้นที่บอร์ดเยอะมากอ่าห้าช่องของ rear มันต้องเป็นสภาพนี้ในการบุก ถึงจะเรียกว่า perfect combo อ่ะถ้าสมมุติว่าคิดในแง่เลวร้ายเลยพวกถึงเอามีพวกนี้บนมือก็ตาม แถวหนึ่งที่เสียไป ถ้าอยากตีแรงก็ต้องเป็นเคหรือเบดีเวีย ที่ยืนคู่กัน สองตัวมาเลย ก็ถือว่าจะเหลืออ่ะเหลือหมาชมพูแค่ สองตัวในแถวหนึ่งอย่างนี้นะครับนะโอเคนี่คือข้อเสียของมันที่ว่ามันไม่สามารถ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางอะไรได้เยอะ แล้วก็มันหวังพึ่งแต่ Blaster Blade มากเกินไปนะครับ คือ combo ทุก combo ใช้หมาชมพู Blaster Blade หมด แล้วก็เอาจาวลินมาช่วยดึงแค่นั้นเองนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe เราด้วยป่ะเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official จะมีคลิปแบบนี้ให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมนะและสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้เป็นเพจเราช่องเราเป็นทางการและใครสนใจสั่งซื้อสินค้าอย่างชุด GLD ศูนย์ สาม นะครับหรือชุดเก่าๆก็ตาม สามารถติดต่อที่เพจ TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราสวัสดีครับ